ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้ มาถมดินงานด่วน ให้เสียมาแต่ทางไกลเลยนี่เนาะ อยู่อยู่สุพรรณใช่ไหม โอ้อยู่กาญจนบุรีพุ่นน่ะ เอาแต่ว่ารถหายไปไสเดี๋ยวสิฟ้าวไปบ่สิฟ้าวให้มารถไถจอดโดน เดี๋ยวสิกลับนำคันนี่เอา <coughs> เต้สาย ร้อยเจ็ดห้าครับ เต้ล็อกสายเจ็ดห้าเอา เพียงใดคือ ส่งสาแท้เนาะ ซุปเปอร์บอยนี่นอนถ่าเลย ว่านะ ร้อยเจ็ดห้า ว่าจะไปเปลี่ยนไฟกับช่างทัก ช่างหยุดอีก เอา อ๋อ จวดจัดจวดจัด บริเวณนี้ครับว่าจะ หจกนามศรีรุ่งเรืองเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเอา เสียเราคุ้มอยู่ บริเวณนี้ครับจะทำเป็น ต่อไปอนาคตเสียว่าจะทำเหมือนคาเฟ่ นี่ เป็นทำ ปลูกต้นไม้นะครับนี่ปลูกต้นไม้ ทำปรับปรุงดิน ในอนาคตมีพลังงานแสงอาทิตย์ เราก็ทำไป ต่อไปก็ความ เจริญ มาถ้าทางสี่เลนมาเส้นนี้ก็สบายเลย บริเวณนี้ครับจะถมหมด ถมให้เป็น ปลูกต้นไม้ ปลูกมะม่วงปลูกของกินไม่ทำนาครับบริเวณนี้ จะปรับปรุงใหม่เอา โอ้รถคือส่งสาแต่เนาะ ตีเล็กไปทางไหนเนาะโอ้นะ ซุปเปอร์บอยนี่นอนขาขึ้นหางเลยมื้อนี้ อยากขับแมคโครมาขับรถไถ ขับรถไถ ขับรถดำเอาขับทุกอย่าง พอมือหนึ่งนี่โจหาลาไปต่อใบขับขี่ จวดจ้าจวดจ้าท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม